ที่สามารถทำเงินให้คุณได้อย่างง่ายดายและหลายๆคนอาจจะตั้งตัวถึงกับรวยไปเลยก็ได้นะคะการเป็นใหญ่นายหน้าค้าอัญมณีค่ะหลายๆคนอยากก้าวเข้าสู่อาชีพค้าอัญมณีแต่ไม่มีโอกาสเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงในการลงทุนนะคะครูมี อาชีพหนึ่งแนะนำก็คือการก้าวเข้าสู่การเป็นนายหน้าค้าอัญมณีนะคะตรงนี้ค่ะจะสอนจากประสบการณ์ตรงของการเป็นนายหน้าเริ่มต้นจากการเป็นนายหน้าจนขายเองขายเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะจะถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงนะคะบอกขั้นตอนทุกอย่างอย่างละเอียดนะคะพร้อมกับมีเอกสารตัวอย่างเรื่องสัญญาให้ดูนะคะว่าติดต่อทำสัญญายังไงนะคะแล้วก็รายคอร์สเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่อยากหารายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทางนะคะก้าวเข้าสู่การเป็นนายหน้าค้าอัญมณีต้นทุนต่ำนะคะเป็นหนังสือเสียงนะคะ 6,888 บาทไม่ขายใครเห็นคลิปนี้รับไปแค่ 1,688 บาทค่ะแล้วเจอกันในคอร์สเรียนหรือหนังสือเสียงในแบบฉบับของครูปุ๊กศิริรัตน์ปลดล็อกโชคดีค่ะ